ครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งครับที่มารับส่งนักเรียน ก็จะไปรับนักเรียนทุกโรงเรียนนะครับ ที่อยู่ใน ความรับผิดชอบครับ วันนี้เป็นโครงการรวมใจไทยเป็นหนึ่ง งบหกสี่นะครับ ครั้งที่หนึ่งงบหกสี่ จะมีน้องๆอยู่สี่โรงเรียนแล้วก็มีทั้งหมดเจ็ดคนนะครับ เดี๋ยวเราเมื่อกี้รับโรงเรียนหนึ่งมาแล้วเหลืออีกสามโรงเดี๋ยววนไปรับน้องๆต่อ โรงเรียนที่จะถึงนี้ก็เป็นโรงเรียน ทำสตัมนะ ที่เราเคยมารับถ้าใครดูคลิปก่อนๆก็จะจะเห็น อันนี้โรงเรียนที่นี่มีน้องๆสองคนนะครับที่มาร่วมโครงการ เดี๋ยวน้องๆทำสตัมครับ ได้ไปไหนเนี่ย
เอาถังขยะ
อ๋อ ดีครับผมไหนใครไปกับพี่วะ เห็นเพื่อนไหมเนี่ย
เอาไม่รู้ครับ
น้องแน่เลย น้องไปกับพี่ใช่ไหม ครับผม มาแล้วมา ต้องถ่ายคลิปไว้เลย โอเคขึ้นรถเลยครับ ระวังหล่นด้วย น้องที่สีทำเอาใบ ยินยอมมาด้วยปะ เอามาเนาะ โอเคครับ เรียบร้อย ไป
พี่ไปไหน
พาไปเที่ยวพาไปเที่ยว ครับต่อไปไปรับน้องๆไม่ใช่น้องๆที่โรงเรียนเจริญวิทยานุสรณ์มีน้องคนเดียวน้องผู้ชาย พอดีได้โควต้าปีนี้น้อยนะครับก็เลยต้อง แบ่งๆกันนะครับ จริงๆอยากให้ลง สิบคนด้วยซ้ำไป แต่ในเมื่อได้โควต้ามาน้อยก็ต้องเฉลี่ยกันไปนะ เพื่อให้น้องๆได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ นี่บ้างนะ โอเค น้องเดินมาแล้วเปิดประตู ไม่ต้องต้องกลับรถอยู่ข้างใน สวัสดีครับมารับน้องนักเรียนที่ว่าไป ไปกิจกรรมครับคนหนึ่งผู้ชาย ผมไลน์ไปบอกแล้วครับ น้องไปไหนหาไม่เจอ อ๋อครูดีครับ น้องที่ไปกิจกรรมอยู่ไหนครับครู
มารับเด็กใช่ไหม
ใช่ครับ
แป๊บนึง บอกแล้วเป็นไงสบายดีนะคะ
บายดีครับผม เมื่อกี้น้องมาตอบไลน์แล้วแหละผมเมื่อกี้ผมวนไปรับสองสามโรงเรียนนะ ครับ อันนี้กำลังจะจะจัดกิจกรรมอะไรครับเนี่ย
เออไม่รถ เดนเนี่ย
<laughs>
ถนน เสียค่ะ
อืมฝนตกต้องเทพื้นเป็นปูนหมดแล้ว
ใช่ใช่ เดี๋ยวรอเอ๊ะไปไหน
นี่โรงเรียนเปิดได้กี่วันแล้วครับ
เปิดหนึ่งอาทิตย์แล้วค่ะ
อาทิตย์นั้นนะ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้แวะเวียนไปทางนี้เลย
เดี๋ยว ไม่มาเลย
โอ
ลืมไปแล้วมั้ง <laughs>
้ ไม่ลืมยังจำครูได้เสมอ เด็ดกินข้าวยังเนี่ย กินเลยครับนะไปเดี๋ยวผมขอตัวนะครับครู
โอเคค่ะ
สวัสดีครับ ไปเพื่อนๆรอแล้ว
หาประสบการณ์ให้มากที่สุดนะ
นี่เรียกไปเที่ยวนะ
เออเขาไม่พา
อยู่มออยู่มออะไรเนี่ย
มหกอะค่ะ
มหกแล้วอ๋อ โอเค ก็เรียบร้อย อ่ะทำความรู้จักกันหน้าเจ็ดคนเนี่ย <laughs> เรามีแค่นี้แหละ <laughs> โอเคไปแล้ว แล้วตอนนี้เราก็รับน้องๆครบทุกโรงเรียนแล้วนะครับก็จะ ไปที่ค่ายจุฬาภรณ์ต่อนะครับ ก็คงจะตัดภาพไปที่ค่ายจุฬาภรณ์เลยครับผม ที่นี่ก็มีมาตรการคัดกรองโควิดด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเสียบข้างหน้าครับ ต้อง ตรวจโควิด ไปเดี๋ยวพี่พาไปอ่าน้องพาไปเลยระวัง อ้าวไม่ยังไม่ได้ <laughs> มีมีมีให้พี่มีให้ เมื่อกี้นึกว่าครบแล้ว ไป เดี๋ยวเรา น้องๆแล้วก็ พวกผมเองก็ต้องมาวัดอุณหภูมิที่นี่นะครับ
โรงเรียนอะไรเนี่ย
อ่าพี่สวัสดีครับ ทุกโรงเลยพี่ศรีธรรมตายุนเจริญ
เหรออ้าวมี อ้าวมีสีทำด้วยเหรอ
มีครับ
ไหนอะ เอ้าสีทำเหรอเอ้า
ของพี่ได้โควต้าสีธรรมเหมือนกัน
เอ้าเหรอมีกี่คนเนี่ย
ครับผมทำอะไรครับเนี่ยไกลสวัสดีครับ
เอ้าเจฟฟี่
สวัสดีครับ
จำเจฟฟี่ได้
มานี่แหละพาน้องๆมา
อ๋อแต่กิจกรรมนี่เนี่ย
อ๋อ
ใช่อ้าวแล้วมาทำอะไรในนี้
พี่มาเอาซ้าย
เอาซ้ายเอาซ้าย
เอาเหรอ
อ๋อ
เออเนี่ย ฝนตกอีกแล้ว จะบอกว่าช่วงนี้ที่ภาคใต้นะครับ สามจังหวัดเองเนี่ยก็ฝนตกแทบทุกวันนะครับ มีอาทิตย์นี้ค่อนข้างที่จะยังตกไม่หนักเท่าไหร่ ตกนิดๆหน่อยๆ แต่อาทิตย์ก่อนนู้นนะครับ ถ้าใครได้ติดตามคลิปก่อนๆที่คลิปน้ำท่วมนะ คืออาทิตย์นั้นเนี่ยคือตกหนักมาก ตกทั้งวัน ตกแทบจะเกือบจะยี่สิบสี่ชั่วโมง อันนี้ก็ตกนิดหน่อยนะ ในนี้ก็มีคัดกรองอีกรอบนึง โอเคน้องๆเข้ามาข้างในเลยครับ ฝนตก
เอ้ากล้าดิ
ดีครับ โอ้
ไปด้วยไหมเนี่ยพี่
ไม่ได้ไป สวัสดีครับ ดีครับ
ไปด้วย
พี่สวัสดีครับ
อ่าแยกมาฝั่งนี้ได้นะครับมาฝั่งนี้ได้
ฟรีลง ตรงนู้นก็คัดแล้วนี่ก็คัดอีก ครับผม
สามหกจุดห้า
พอดีเพื่อนผมลืมถ่าย
สำเนาบัตรประชาชน
อ๋อ เดี๋ยวก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวคงคงเดี๋ยวคุยทางนู้นก่อนแล้วกัน อ่า สวัสดีพี่
สามหกครับ
ที่นี่ก็จะมีจุดคัดกรองอีกรอบหนึ่งเหมือนกันนะครับ
สามหกจุดสอง
Six hours later.
โอเค โอเค ได้
ดีนะครับ
ดีครับ เดี๋ยวพี่ถ่ายรูปหมู่แป๊บนึงก่อนขึ้นรถ ไปดูข้างหลังนี่ก็ได้ ได้ได้เดี๋ยวพี่กลับทางทางนี้ น้องปิดแมสได้หนึ่งครับ น้องมีแมสไหม เราต้อง โปรเทค อ่า ถ่ายนะ ถ่ายอยู่
ร้อยร้อยหนึ่งนี่มายัง
ร้อยหนึ่งไม่ทราบเหมือนกันครับ ครับหนึ่งสองสาม โอเคครับ
พี่แต่เดี๋ยวพี่พี่จอด
อ่า
ก่อนมัสยิดนะมัสยิดบุเกะบากง
บุเกะบากงฟรี บุเกะบากง
พี่พี่จอดก่อนมัสยิด
ครับเราก็รับน้องๆไปที่เรียบร้อยครับแล้วก็จะไปส่ง จุด ตามโรงเรียนที่รับมาตอนเช้าอีกทีนะครับ โอเคโอเค โอเคเด้อ ตามเวลาโอเคขอบคุณ กล้าอะไร อ่า ระวังหล่นนะครับ โอเคครับครับวันนี้ ที่อำเภอนะวันที่สิบเก้า ตามเวลานะครับ ครับผม โอเคเดี๋ยววัน วันที่สิบเก้า อ่าโอเคเดี๋ยวพี่นัดอีกทีในไลน์นะยินโอเค อ่าตอนนี้ก็มาส่งน้องๆครบทุกโรงแล้วนะครับสำหรับภารกิจวันนี้ของ ชุดปฏิบัติงานของเราก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ